อ้าวมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาแข่งกันตามล่าไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับระหว่างคู่แข่งก็จะมีนี่นะครับ มีเจ้าควายสีส้มนะครับภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Orange.
Orange นะครับมาแข่งกับเจ้ารถบิ๊กฟุตสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงครับ สีเขียว Green นี่เรามาเตรียมตัวนะครับ
Green.
แล้วอันนี้นะครับไข่เซอร์ไพรส์สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไงครับ
Yellow.
Yellow เราจะเอาไข่เซอร์ไพรส์ไปตั้งไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห ไกลมาก
มานี้พอนี่ นะครับแล้วทีนี้ครับ เจ้าควายกับเจ้ารถจะวิ่งแข่งกันนะครับ ว่าใครจะถึงก่อนเอาไปนะครับ เจ้าควายออกก่อนนะครับ ไป นี่ครับเจ้าควายแล้วทีนี้ครับ
อุ้ย
เจ้ารถก็เตรียมตัวสตาร์ทนะครับ
ใกล้ถึงแล้วควายใกล้ถึงแล้ว
ไปเหมือนกัน
ควายใกล้ถึงแล้ว
แต่เจ้ารถนะครับไปแล้วเจ้ารถเหมือนว่าจะมาให้เจ้าควายถึงโอ้เจ้ารถ
โอ้ย
ไปชนเจ้าควายล้มไปเลยนะครับ โอ้โหดูทำไมให้เจ้าควายไปนะครับ โอ้เจ้ารถโอ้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  โอ้โหแต่เจ้าควายไม่ยอมครับเจ้าควายก็ต้องลุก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  เอาเจ้าควายก็ต้องลุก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 เอาเจ้าควายก็ไปดันอีกโอ้ย
เอ้ากลายเป็นควายชนะนะเพราะรถผลักควาย
โอ้ควายชนะนะครับ
เอ้
โอ้ยแล้วไข่
ยใคร
เซอร์ไพรส์จะไปไหนครับเนี่ย โอ้ย
ควายไปช่วยไข่แล้ว
เอาเอ้ยแต่ไข่ตกไปแล้วนะครับ
เอ้ ยอู
โอ้ยกระจายไปหมดเลยนะครับ ของเล่นลงไปดูสิครับว่าของเล่นมีอะไรบ้างครับ โอ้โห ดูสิ
กระเด็นกระดอนไปหมดเลย
ครบไหมเนี่ย
ป๊าป๊าเล่นใหญ่จังเลย
ดูสิ กระจายไปหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับ ไข่เซอร์ไพรส์ก็มีนี่นะครับ นี่เอาไปดูกัน
มีไดโนเสาร์กินพืช กินเนื้อ แล้วก็มีต้นไม้ พันธุ์อะไรนะ พันธุ์อะไรไม่รู้เลย
นี่อันนี้ กินเนื้อ ปิดไฟกันนะหนวกหูนะ นี่อันนี้เป็นที่วาง
วางไข่
ไข่นะครับ
นี่ไงไข่
ที่วางไข่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย